เอาละครับ วันนี้เราก็ จะมาต่อกันที่ Martial Peak หรือว่า เทพยุทธ์เหนือโลกนะครับ ตอนที่ 2360 วันนี้ก็อาจจะ ยาวๆกันไปเลยนะครับ ในตอนนี้นะครับก็ หยางไค่กำลังคุยกับประมุขเหวินอยู่นะฮะ หยางไค่บอกว่าก็ขอบคุณมากนะครับ ในความห่วงใย ที่ประมุขเหวินมีให้ตัวเขาเอง นะครับ ซึ่งประมุขเหวินก็บอกว่าในตัวหยางไค่เนี่ยมีมารอยู่เยอะ ถ้าหากว่าหยางไค่ไม่รีบกำจัดนะครับ หรือ recover เนี่ยรีบกำจัดตัวมารนี้ออกไปเนี่ย มันจะเป็นปัญหาใหญ่แน่ในอนาคตเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะว่า stream มันไปหรือยัง นะครับ เราลืมดูว่า stream เราไปหรือยังเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับ stream เรา มาแล้วมาต่อกันนะครับ ในช่องแรกอยู่เนาะเมื่อกี้ หยางไค่ก็เลยบอกว่า ที่ข้าเป็นอย่างเงี้ย ท่านมาเพื่อจับตัวข้ากลับไปเหรอ นะครับ ประมุขเหวินก็บอกว่าไม่ใช่นะ ไม่ได้มีใครเนี่ยอยากจะมาจับตัวหรือมายุ่งอะไรกับหยางไค่เลยนะครับ แต่ว่าทุกคนเนี่ยจะช่วยกันนะครับ เพื่อหาทางออกนั่นเอง หยางไค่ก็เลยบอกว่า เลื่อนไปไหนเลยเนี่ย นะครับ ย่อหน้าที่3ของหน้าแรกนะครับ หยางไค่ก็เลยบอกว่า ประมุขเหวินเนี่ยดูถูก หยางไค่เกินไปนะครับ เพราะว่าประมุขเหวินบอกว่าก่อนหน้านี้หยางไค่ได้ทำอะไร หลายๆอย่างนะครับ เพื่อ เรียกว่าเพื่อทุกคนในแดนดาราก็ได้นะครับ ซึ่ง ก็น่าเสียดายเนาะที่ถ้าหากว่าอยู่ๆเนี่ย จะต้องเสียหยางไค่ไปนะครับ ประมุขเหวินบอกว่า ในเมื่อเจ้าเป็นผู้อาวุโสของสำนักข้าแล้ว ธุระของเจ้าก็เหมือนธุระของข้าเช่นเดียวกัน หยางไค่เจ้าไม่คิดว่าสำนักหลิงเซียว เจ้าไม่คิดถึงคนในสำนักหลิงเซียวของเจ้าหรือยังไงนะครับ ประมาณนี้นะ บอกว่าให้คิดให้รอบคอบถึงคนที่อยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็มีฉากหมาเห่าห้งๆนะครับ ซึ่งหมาตัวนี้มัน ไม่ได้พูดอะไรนะครับ ประมุขเหวินยังพูดต่อว่าถ้าหากว่าในวันใดวันหนึ่งเนี่ย หยางไค่เกิดกลายเป็นปีศาจขึ้นมานะครับ ใครล่ะจะเป็นคน ดูแลหยางไค่นะครับ แล้วก็ประมุขเหวินก็เลยฝากข้อความไว้ว่า ผู้ชนะเนี่ยคือผู้ที่แข็งแกร่งนะครับ หยางไค่ต้องเอาชนะ และต้องไม่กลับไปเป็นร่างจอมมารอีก นะครับ ซึ่งหยางไค่ก็เลยพูดเถียงขึ้นมาบ้างนะครับ บอกว่าท่านเนี่ยโง่หรือเปล่าข้าทำอะไรได้หรือไงท่านไม่เห็นเหรอว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น หยางไคก็เท้าความไปถึงตอนที่ ได้ต่อสู้กับจักรพรรดิทรนงนะครับ ซึ่งประมุขเหวินก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย นายก็ไม่น่าจะไปต่อต้านเขาเลยนะเพราะเขาเนี่ยเป็นถึงระดับ จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งหยางไคตอนนี้แน่นอนทุกคนรู้นะว่ามันก็กำลังเล่นละครอยู่ นะครับหยางไคก็เลยบอกว่า สรุปแล้วเนี่ยแดนดาราเนี้ยมันคือ ของจักรพรรดิทรนงหรือไงทำไมทุกคนเนี่ยจะต้องไปแคร์จักรพรรดิทรนงด้วยนะครับ แล้วก็บอกว่ารู้หรือเปล่าว่าจักรพรรดิทรนงเนี่ยจะทำลายศิลาเพลิงของเขานะครับซึ่งตัวศิลาเพลิงเนี่ยเป็นเหมือนกับครอบครัวนะที่เติบโตมาด้วยกันกับหยางไคนะครับก็คงให้ใครมาสังหารหรือว่าทำลายเนี่ยไม่ได้ง่ายๆหรอกเนาะ แต่หยางไคก็เลยตอบว่า แล้วถ้าเป็นท่านล่ะท่านพี่เกา ถ้าหากว่าจักรพรรดิทรนงเนี่ยให้ท่านเนี่ยทำลายการบ่มเพาะของตัวเองเนี่ยท่านจะทำไหม เกาเหวินก็ สะอึกไปแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นก็โต้เถียงกันไปสักพักใหญ่ซึ่งในบทสนทนาเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างไปมากก็จะเป็นบทการโต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมานะครับ ก็เว่นเวอร์กันไปนะครับประมุขเหวินเนี่ยก็บอกว่าอ่ะแล้วสำนักหนิงเซียวล่ะทำไมไม่สนใจหรืออะไรยังไงนะครับหยางไคก็บอกว่าตอนนี้เขาตัดทุกอย่างได้หมดแล้วนะครับ และสุดท้ายเนี่ยเหมือนหยางไคจะ รับรู้ได้นะฮะว่าแบบเอ้ยมีใครแอบอยู่หรือเปล่า เขาก็เลยบอกว่าไอ้พวกที่แอบอยู่เนี่ยออกมาได้แล้ว นะครับ ซึ่งก็มีจริงๆด้วยนะฮะก็เป็นเหล่าคนรู้จักสหายสนิทเลยแหละและคนที่อยู่ตรงหน้าผมแดงๆนะครับเขาชื่อว่า จูยี่หวังนะครับ ประมุขของตำหนัก อาหารนะครับ เอหารอาหารนั่นเอง ซึ่ง ไอ้ตาแก่หัวแดงเนี่ยมันเหมือนกับพร้อมที่จะต่อสู้แล้วเพราะเห็นหยางไคเนี่ยไม่มีท่าทีนะครับที่จะยอมเลย นะฮะ ต่อมานะครับก็จะเห็นว่าตาหลี่เนี่ยก็จะมากับเขาด้วยนะซึ่งตาหลี่เนี่ยก็คือเป็นลูกกระจอกของหยางไคนะครับแต่เหมือนกับว่า ถูกบังคับให้พามาที่นี่นั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยหยางไคก็เริ่มเดือดแล้วว่าเอ๊ะทำไม มาตามรังควานอะไรอย่างนี้ซึ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นบทละครของหยางไคอยู่แล้วนะครับ หยางไคบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องใช้ไม้แข็งกันแล้ว มาดูซิว่าใครจะเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายนะครับจากนั้นเขาก็เปิดประตูมิติขี่กระชากประตูมิตินะครับ แต่ว่าช่องว่างมิติเนี่ยมันโดนสกัดกั้นนะฮะซึ่งคนที่มาสกัดก็คือ ปรมาจารย์หลี่ วู่อี้นั่นเองนะครับ ซึ่งพอตอนนี้ รูเหมิงอ่ะก็คิดว่าสถานการณ์เนี่ยมันน่าจะเริ่มคับขันแล้วนะครับ พอมีปรมาจารย์หลี่เข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าการใช้ วิชามิติของหยางไคเนี่ยจะไม่ได้ผลแล้วเนาะ เหมือนกับว่าถูกครอบไว้ด้วยโดมพลังของหลี่ยูอี้นะครับ จากนั้นนะครับหยางไคก็เลยผลัก ลู่เหมิงเนี่ยให้หนีไปก่อนนะครับ จะได้ไม่เห็นการต่อสู้ซึ่งจริงๆก็เขาก็ไม่อยากให้ลู่เหมิงเนี่ยเห็นแหละว่าหยางไคกำลังทำอะไรก็เลยผลักลู่เหมิงไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวตัวเองจะตามไป จากนั้นนะครับหยางไคก็ใช้ skill นะ skill มิติของตัวเองเนี่ย โจมตีนะครับ โจมตีใส่ประมุขเหวินนะครับหลังจากนั้นก็เกิดการต่อสู้ขึ้นนะครับลิวอี้เนี่ยก็เข้ามาต่อสู้ด้วยนะครับเขาบอกว่าเขาช่างผิดหวังในตัวของ หยางไคเสียเหลือเกินนะครับ จากนั้นเนี่ยปรมาจารย์มิติทั้งคู่ก็สู้กันโชะเชะโชะเชะนะครับฟันกันไปในอวกาศนะครับ ซึ่งคนอื่นๆที่มาเนี่ยก็ได้แต่มองดู เพ <laughs> ราะว่าทำอะไรไม่ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยพวกเขาก็เปิดช่องว่างมิตินะครับฟึบเข้าไปคุยกันในช่องว่างมิติซึ่ง ในช่องว่างมิตินี้คนภายนอกก็จะไม่ได้ยินอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่เขาคุยกันเนี่ยทางลู่เหมิงก็ไม่มีทางรู้แน่ จากนั้นนะครับเขาก็ได้ไปอธิบายให้กับประมุขเหวินฟังนะครับถึง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาบอกว่าถ้าประมุขเหวินไม่เชื่อเนี่ยก็ลองถาม ปรมาจารย์หลี่ดูได้เลยนะครับ แล้วก็ในหน้าสุดท้ายนะฮะ หยางไคก็บอกว่า ทำไมท่านถึงไม่ได้ข่าวที่ข้าส่งไปหรือไงเหมือนว่าเขาเนี่ยลอบส่งข่าวให้กับทุกคนแล้วนะครับว่าเนี่ยมันคือแผนการของเขาแต่ว่าแน่นอน มันก็ต้องมีบางคนที่หลุดวงโคจรแล้วก็ ไม่ได้ข่าวสารนี้นะครับ โอเคก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 2360 นะครับ ต่อไปเราไปต่อกันเลยตอนที่ 2361 นั่นเอง วันนี้ก็จริงๆจะมาให้เร็วกว่านี้นะครับแต่ว่า ติดงานก็เลยไม่ได้ไลฟ์มาหลายวันไม่ได้ทำคลิปหลายวันแล้ว นะครับก็เลยขอโอกาสนะฮะมา โอเค ไม่รู้ว่าเว็บนี้เราจะ ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับเราอ่านไปเนี่ยเดี๋ยวเรารอมันโหลด สักครู่นะครับเดี๋ยวผมก็จะขอเช็ค ตัวคลิปที่ไลฟ์ทาง YouTube ด้วยเนาะ ว่าไลฟ์แล้วเนี่ยมัน เสียงมันชัดไหม เดี๋ยวสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังโหลดอยู่เนาะ หรือว่ามันโหลดไปแล้ว
คลิปที่ไลฟ์ทางยูทูบด้วยเนาะ
โอเคเสียงค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ว่า เสียงมันชัดไหม
วันนี้ดึกเนาะ ก็อาจจะเอาสัก2ตอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมา เซตระบบอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็รันกัน ยาวๆไปเลยนะครับ ในตอนนี้นะครับ Martial Peak เทพยุทธเหนือโลกหยางไคของเรา ในตอนที่ 2361 ซึ่งจริงๆมันก็ต่อเนื่องกันแหละครับ กับตอนเมื่อกี้นะฮะ เนื้อเรื่องก็ยังไม่ได้ไปไหนมาก ในตอนแรกเปิดฉากมาเนี่ยก็เป็นการคุยกัน คือเนื้อเรื่อง 4-5 ตอนล่าสุดนะครับ มัน 4-5 ตอนเนี้ยต่อจากเนี้ยมันเป็นการคุยกันซะเยอะเลย นะครับ จนกว่าหยางไคเนี่ยจะเข้าไปในแดนมายา แดนปีศาจมายานะครับ ในตอนนี้นะครับ ประมุขเหวินเนี่ยก็ สอบถามว่า เอ๊ะ ทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ใครจะสามารถอธิบายอะไรให้เขาฟังได้ไหมครับ ก็ตัวปรมาจารย์หลิวอี้เนี่ยครับ ก็บอกว่า แป๊บหนึ่งนะครับ เราต้อง ย่อขนาดลงมาอีก เพื่อให้เห็นโฆษณาเนาะ เดี๋ยวโฆษณาแล้วเราจะโดน แบนช่องนะครับ ปรมาจารย์หลี่ก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นความคิดของเหล่าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายนะครับ มีลงมติร่วมกันว่าจะใช้แผนนี้โดยการที่ทำให้ เห็นว่าหยางไคเนี่ยนะครับ หักหลังนะครับ หรือว่าหันหลังให้กับแดนมายาแล้วนะครับ เพื่อส่งตัวเขาเข้าสู่แดนปีศาจมายานั่นเอง นะครับ ในตอนนี้ก็มีการคุยกันเนาะของทั้ง3คนนะครับ ประเด็นสำคัญนะครับ ประเด็นสำคัญเนี่ยก็ ปรมาจารย์หลี่บอกว่านะครับ ต้องขอโทษด้วยนะที่ให้หยางไคเนี่ยมาทำอะไรที่มันดูแบบไม่น่ารักเลยนะครับ ดูแบบว่าต้องทำตัว ให้คนเกลียดอะไรประมาณนี้นะครับ และตอนนี้เนี่ย จักรพรรดิทรนงก็ฝากข่าวมานะครับว่า ตอนนี้สำนักหลิงเซี่ยวของหยางไคเนี่ยได้ โดนปิดผนึกโดยสมบูรณ์แล้วนะครับ จะไม่มีใครมาทำอะไรได้ ส่วนศิษย์ ทั้งหมดเนี่ยถ้าอยู่ในสำนักเนี่ยก็จะปลอดภัยนะครับ ส่วน ฟู่หลิงนะครับ ก็กลับไปที่เกาะมังกรแล้วนะครับ หยางไคก็เลยบอกว่าอยากให้มีใครสักคนเนี่ยช่วยไปบอกจูฉิงหรือว่าพวกผู้อาวุโส เผ่ามังกรให้หน่อยนะครับ ให้พวกเขาเนี่ยไป พบกับซูเหยียนเพื่อฟังคำอธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าจูชิงเนี่ยก็ยังอาจจะไม่ได้รู้เนาะว่าหยางไคจะไปไหนนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยซึ่งตรงเหตุการณ์ต่ออย่างนี้นะครับ เดี๋ยว น่าจะเป็น จักรพรรดิ ผู้ยิ่งใหญ่นะครับ จะเป็นคนประสานงานนะครับ จากนั้นนะครับหยางไคก็โจมตีตัวเองไปหนึ่งป้าบแล้วก็ออกจากมิติไปนะครับด้วยสภาพที่สะบักสะบอมนะครับ ซึ่งพอออกมาเนี่ยก็จะมาเจอ เราผู้อาวุโสคนแก่ทั้งหลายที่มาดักรออยู่นะครับ แต่ว่าคนข้างนอกเนี่ยก็ไม่ได้จะทำอะไรหยางไคนะฮะ หลังจากนั้นปรมาจารย์หลี่นะครับกับ ประมุขเวินเนี่ยก็ออกมานะครับปรมาจารย์หลี่ก็เลยบอกว่า จับเป็นก็ต้องเห็นร่างจับตายก็ต้องเห็นศพตามล่าหยางไคต่อไปนะครับหยางไคก็เลยวิ่ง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  มาเจอกับลู่เหมิงนะครับ ลู่เหมิงก็เลยเห็นสภาพหยางไคสะบักสะบอมนะฮะ นะครับก็เลยหนีพวกเขาก็ไปต่อนะครับ แล้วก็มาอยู่ที่ จะเป็น บนเขานะเรียกว่าบนเขาแล้วกันเนาะ นะครับหยางไคก็แบบพรรณนาว่าโอ้โหแดน ดาราเนี่ยมันช่างโหดร้ายกับเราซะเหลือเกินเราหนีมาขนาดนี้แล้วพวกเขาก็ยังตามมาแสดงว่า เราจะอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วแล้วก็กลัวว่า ลู่เหมิงเนี่ยจะ เป็นอันตรายเขาก็เลยบอกว่างั้นเราแยกทางกันตรงนี้ดีกว่านะ ต่างคนต่างไปดีกว่า <laughs> นะครับจากนั้นเนี่ยลู่เหมิงก็ อาจจะเชื่อสนิทใจแล้วว่าหยางไคเนี่ย น่าจะหันหลังให้แดนดาราแล้ว ลู่เหมิงก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งตัดใจไปทุกๆเรื่องเนี่ยมันมี ทางออกจักรวาลเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แดนดาราเท่านั้น ทำไมพวกเราเนี่ยไม่ไปที่ แดนปีศาจมายากันล่ะ ได้เรื่องแล้วนะครับนี่ก็คือ พอยที่หยางไคต้องการจะได้ยินนะครับให้ลู่เหมิงเนี่ยพาไปที่แดนปีศาจมายานะครับ ที่หยางไคก็ยังเล่นละครต่อนะครับบอกว่าเนี่ยที่เหตุการณ์เป็นอย่างเงี้ยเพราะเขา มีพลังมารอยู่ในตัวจะให้เขาไปในแดนปีศาจมายาได้ยังไง ลู่เหมิงก็เลยบอกว่าก็เพราะนั่นแหละเหตุผลที่เราจะต้องไปที่แดนปีศาจมายาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนตัวหยางไคเนี่ยมีพลังของปีศาจโบราณอยู่นั่นเองนะครับ แต่หยางไคก็เหมือนว่าจะไม่ทรยศแดนดารานะฮะ ตอนนี้ลู่เหมิงก็เลยเหมือนกับใช้วิชาสะกดจิตนะครับ พูดให้หยางไคฟังว่าเนี่ยถ้าไปแดนดาราเนี่ยเราจะแข็งแกร่งขึ้น แล้วเดี๋ยวเราจะแบบค่อยกลับมาแก้แค้น แล้วพวกที่ทำร้ายเราอะไรประมาณนี้นะฮะ หลังหยางไคก็เลยบอกว่า อ๋อมันมีด้วยเหรอพลังที่จะทำให้ ข้าเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นก็ได้ข้าก็จะไปกับเจ้า นะครับลู่เหมิงก็เลยบอกว่าแน่นอนข้าก็อยู่กับเจ้าไปตลอดชีวิต หลังจากนั้นนะครับทุกคนก็ เดินทางมานะครับทาง น่าจะเป็นทางตะวันออกของแดนดารานะครับตอนนี้ เขาก็บินกันไปทั้งคู่นะครับ ทางด้านลู่เหมิงเนี่ยก็บอกว่าหยางไคเนี่ยตามข้ามาติดๆเลยนะอย่าให้คลาดสายตากันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นอันตราย จากนั้นพวกเขาก็มาอยู่ตรงหน้าน่าจะเป็นประตูมิติเข้าไปสู่แดนปีศาจนะครับ ก็จะมีตัว ราชันปีศาจเฝ้าอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งราชันปีศาจตอนแรกก็จับสัมผัสลู่เหมิงไม่ได้เนาะก็เลยเดินมาเหมือนกับว่าอยากตายหรือไงพวกแกเข้ามาที่นี่กัน จากนั้นลู่เหมิงก็โยนอะไรบางอย่างให้นะครับทำเอาราชันปีศาจเนี่ยคือ หน้าหงอไปเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยให้ทั้งคู่เนี่ย ผ่านไปได้นั่นเองนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 2361 ถ้าหากเพื่อนๆชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้ามีเวลาเนาะอาจจะแบบ ไปกันที5ตอน10ตอนเลยนะครับจะได้ตามทันตอนล่าสุดเนาะ ไว้พบกันใหม่ นะครับในวันพรุ่งนี้เนาะ